ดวงคนวันศุกร์นะคะทำบุญเสริมด้านไหนหรือทำบุญอะไรเปิดดวงโชคลาภให้กับตนเองนะคะ คนวันศุกร์มาดูกันมาอู้ คนวันศุกร์ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ หรือพระสงฆ์ที่ท่านอาพาธเจ็บป่วยนะคะ อืมเนี่ยทำบุญให้กับสถานที่บริจาคทรัพย์ให้กับสถานที่ราชการนะคะ ที่แบบเหมือนช่วยเหลือช่วยเหลือกองทุนอะไรเงี้ยกองทุนที่มันเป็นกองทุนที่เขาช่วยจากหน่วยงานราชการน่ะ เอ่อมูลนิธิช่วยเหลือสตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมูลนิธิองค์กรใหญ่ๆนะอืมแล้วก็โรงพยาบาลสงฆ์ เอ่อพระสงฆ์ท่านท่านที่อาพาธอยู่นะคะท่านที่เจ็บป่วยหรือว่าไม่มีญาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอันนี้ส่งผลบุญนะจะนำพาให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็เผลอๆคุณจะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะเนี่ยทำบุญให้กับโรงพยาบาลสงฆ์พระสงฆ์ท่านที่อาพาธหรือมูลนิธิอะไรที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่นะองค์กรมูลนิธิของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหรือมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะอันนี้ส่งผลบุญน่ะของคุณน่ะจะนำพาทำให้ตัวคุณมีความมั่นคงนะคะมีโอกาสดีๆหรือมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆหลังจากนี้นะคะโชคดี